แต่โควิดเลยอยู่บ้าน ในนี้ก็เลยมา อยู่แต่บ้าน ไม่พอไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้จ่ายยังไง สร้างหนังเหมือนปลาเผา มองนั่นแหละมองที่เขาเฮ็ดอัน
อันนี้คือไฟไหม้
ลงหน้า
ที่ว่าลามป่ามา ควันอย่าง ขาวเลยครับ
โอ้โหไปทางนี้โค้เขามาใน ที่ปีที่แล้วให้ไก่เอา โอ้ยชัดเลยอ่ะ โอ้อยู่บ้านทั้งนี้ โอ้ เอา มีรถไถ
เนาะควันขึ้นอย่างคัก
เอาเอาเอา เอา รถเปิดไฟอยู่มองนี่ ไฟ
ไฟลามทุ่งอย่าง วงกว้างอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ ไกล จาก ทุ่งนาทางนี้อยู่ แต่ก็บ่แน่นะครับ เพราะเมื่อกี้เห็นมันเบาลงทีนี้มันควันหนักขึ้นอีก ดูจากเปลวควัน กินพื้นที่กว้างอยู่ ต้มไก่ ขั้นแรก หม้อตั้ง น้ำเติมลงไปครับ ปิดฝาหม้อไว้นอนน้ำพริกแห้ง เข้าไปใส่นะครับ ตำพอให้พริกแตกนะครับ แตกประมาณนี้ ฝาหม้อ ใส่ พอสิได้ รสชาติเผ็ดนะครับ เผ็ด หอมนี่จะเฮ็ดให้น้ำ ต้มออกรสหวานๆนะครับ เวลา ยิ่งใส่ หอมหัวใหญ่นี่ให้ ฝาหม้อใส่ น้ำกำลัง อุ่นๆขึ้นแล้ว อันนี้เป็นตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับเป็นใบมะกรูด ตะไคร้ หรือข่าเวลาใส่ต้มยำให้ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดแม่นใส่ตะไคร้ก็บ่ต้องใส่ข่าใส่ข่าก็บ่ต้องใส่ตะไคร้เพราะรสชาติ หรือว่ามันสิตัดกัน แต่ว่าข่าจะออกรสฝาดๆนะครับ ตะไคร้สิ รสชาติก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะมันสิแยกบ่ออกว่ากลิ่นใดเป็นกลิ่นใด ก็ปิดหม้อไว้ให้เดือดไปนะครับช่วงน้ำที่ว่าเดือดนะครับ แล้วก็ใส่บักขามลงไปนะบักขามเปียก รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะโหน้ำเดือดอย่างแดงเลยนะครับ น้ำเดือดมากเลยล่ะ ในในน้ำขนาดนี้เขาก็เตรียมเปลี่ยนน้ำนะครับ พวกสมุนไพรพวก ตะไคร้ข่าพริกนะครับ เอาก็มากัน เอามากรอง เอาแต่น้ำนะครับ ถ้าเราก็จะได้น้ำที่ว่า มีเครื่องสมุนไพรอยู่ในนี้ที่เราต้ม เราก็ตั้งหม้อเหมือนเดิม ไก่ลงนะครับไก่ ที่เราเตรียมไว้ เป็นน้ำที่เรากรองมานะครับ ที่เป็นน้ำสมุนไพร เราก็ใส่ลงไป โอเค จะมีตะกอนของสมุนไพรเราก็ใส่ลงไป ก็ ปิดฝาไว้ ที่ว่าเราต้มแล้วที่เทน้ำออกเราก็มาเฮ็ดตำน้ำพริกใส่ต่อนะครับเราจะมีหัวหอมมีพริกมีหยัง เราก็มาโขลกตำได้ พอมีเครื่องอยู่แล้วมีพริกอยู่แล้วนะครับ เป็นแจ่วเป็นหยังต่อ แล้วก็ใส่ชูรสลงไปนะครับ ชูรส ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ทราบว่าความเผ็ดกับความเปรี้ยวอยู่ในนี้แล้วล่ะครับ มาเป็นพริก คือ หัวหอมที่เวลาเราใส่ ใส่ที่มันเป็นหัวเป็นหยังยามเราบ่กินเราก็ตักแล้วก็มาตำ เป็นน้ำพริก ก็จ้ำเลยครับ นี่คือพริกที่ว่าตำ ลอง อันนี้ได้นะครับก็คือจ้ำ เป็นคำ คือพริกจาก เครื่องสมุนไพรของต้มไก่นะครับแต่ว่ายังขนาดต้มไก่ใส่นะครับ เอากากมันมาตำเป็นน้ำพริกนะครับ มันคือรสชาติใช้ได้นะครับ เราก็ไปจ้ำเป็นแจ่วเลย ครับบ่ได้ใส่หน่วยบะเขือเทศนะครับ รสชาตินี่กลมกล่อม ผู้ใดเคยกินน้ำพริกหนุ่มก็จะรสชาติแบบนั้นล่ะ รสชาติในอย่าง กลมกล่อมเลยล่ะ โอ้แซ่บ นี่คือหลังจากต้มแล้วนะ ใส่ตอง มันเป็นเนื้อไก่ล้วนๆเลย อ่ะขอบใจ เอาไปกินเด้อโอ้ได้ต้มไก่หอนๆมากิน